ฝันเห็นมูลดิน หมายถึง หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแต่กลับมากองเอาไว้จนเป็นดินพอกหางหมู กำลังจะส่งผลให้ได้รับคำตำหนิติเตียน หรืออีกตำราหนึ่งทำนายว่าจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น ทำดีจะได้ผลดีกลับคืนโดยเร็ว ใครที่จะประสงค์ร้ายกับคุณก็จะได้ผลร้ายให้คุณเห็น ระวังเรื่องความเครียดจะส่งผลเสียกับสุขภาพ ดวงทางด้านความรัก หากคุณมีคู่รักคู่ครองแล้ว จะมีช่วงห่างกันมากขึ้น คุณต้องเติมช่องว่างให้เต็ม อย่าให้ขาดนะ เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัว ความรักหากมีปัญหากัน ก็ต้องค่อยๆพูด ค่อยๆจา อย่าด่วนตัดสินใจ พูดอะไรโดยไม่คิด เพราะจะทำให้คุณมานั่งเสียใจภายหลัง คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกัน และเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่ายๆ ดวงทางด้านการงานการเงิน ระวังอย่าใช้จ่ายเกินตัวไป จะส่งผลให้เดือดร้อนได้ในอนาคต คนทำงานด้านการบริการจะมีงานวิ่งเข้ามา ประเภทเพื่อนชักชวนลูกค้ามาให้ จะมีงานพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงาน แต่ผลงานจะสำเร็จผ่านลุล่วงไปด้วยดี เลขนำโชค สามสอง เก้าสี่ หกห้า สามศูนย์ห้า สี่หกห้า